มีอะไรบ้างที่รองรับประชาชน ทางราชการมีแต่คำพูดว่าขอ และขอ แล้วประชาชนขออะไรบ้างขออะไรได้บ้าง
อ่า
จากประชาชนขออะไรได้บ้างหยุดฟังพี่พูด
อ่าพี่พูดก่อน
พี่ให้เราพูดนานเราก็ต้องฟังพี่พูด
อ่าอ่าพี่พูดก่อน
อืมพวกเรามีเงินเดือนพวกเรามีข้าวกิน แต่ประชาชนเนี่ย น้องหิวข้าวเนี่ย ทำยังไงคุณคุณเป็นเนี่ยยศขนาดนี้คุณแก้ไขปัญหาให้เขาที่ เซเว่นก็ปิดคนหิวข้าวเนี่ย คุณแก้ไขปัญหายังไงคุณไล่เขากลับบ้าน เขาหิวข้าวเขาทำยังไง นะคะทุกคน ถ้าทุกคนหิวข้าวทำยังไง เราอยู่กับประชาชนน่ะ ห้านาทีสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งน่ะ แล้วมันเป็นยังไงคะดูร้าน แออัดไหม เสี่ยงต่อการติดเชื้อไหม แอลกอฮอล์สักขวดข้าราชการไม่เคยมีมาให้ มีแต่การบังคับ มีแต่การประกาศ แต่มีมาตรการอะไรบ้างที่ช่วยเหลือประชาชน แอลกอฮอล์มีมาไหมข้าวกล่องเทศบาลมีมาไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลยสำหรับราชการมีแต่การบังคับ ผู้ว่าอยุธยานะคะถ้าคุณคิดจะสั่งการคุณต้องเตรียมแผนรองรับด้วย ขณะนี้อยุธยาขอความร่วมมือนะคะพี่น้องประชาชนทุกคน ไม่ใช่คำสั่ง แต่ตำรวจปฏิบัติเหมือนพวกเราทำผิด มันคือการขอความร่วมมือที่ไม่มีเยียวยาใดๆทั้งสิ้นทั้งที่สิบจังหวัดอะเขาได้เยียวยา เขามีมาตรการรองรับทุกอย่าง แต่พวกเราเนี่ยค่าเช่าเหมือนเดิมภาษีเก็บเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
หมื่นแปด
แต่ทำไม ทางจังหวัดสั่งมาเนี่ยพวกคุณรับคำสั่งทันทีแต่ทำไมทางประชาชนพูดขึ้นไปคุณไม่ไปบอกผู้บังคับบัญชาคุณบ้าง ไม่ไปบอกหัวหน้าคุณบ้างไม่ไปบอกผู้ว่าบ้าง ว่าประชาชนเป็นยังไงเพราะเขายอมกันทั้งตลาดไงมันถึงเป็นอย่างนี้